เอาไปกินเด้อค่ะ
โอ้บักผีผ่วนนะครับ พี่น้องครับ
เพิ่นเอามาฝาก
เพิ่นเอามาฝากบ่เพิ่นเอามาแตะปาใดก่อนครับ
จ้า เอามาแต่รัตนะค่ะ
รัตนบุรีบ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นี่บ่
จ้า จ้า
โอ้งามเนาะมีแต่หน่วยใหญ่ๆแหม เอาคุณผู้ชมเบิ่งได้อผมสิจับให้เบิ่งเด้อ อืมมีแต่หน่วยงามๆเลยครับพี่น้องครับ
เอาบ่ค่ะใส่ถุงค่ะ
โอ้ เป็นตาแสบครับบักผีผ่วนบ้านเฮานะครับ ของหากินยากเด้อครับ พี่น้องครับนี่ นี่แหละครับ พี่น้องครับบักผีผ่วน ผลไม้ชาวอีสานของหากินยากครับพี่น้องครับบ่ใครมีหรอเด้อเนาะครับเนาะนี่
แม่นจ้ะ
หายากแล้วเด้อพี่น้องคันบ้านใดบ่มีปลานี่ เอาละครับคุณผู้ชมผมก็สิลองซิมให้คุณผู้ชมเบิ่งหน่วยสีสีเหลืองๆนี่แหละเด้อครับก่อนอันดับแรก อืมกินทั้งเปลือกได้เลยบ่ครับ
บ่จ้ะเพิ่นต้องแกะแม่นบ่คะ
เอาบ่ อื
<laughs>
ม เอาหลังจากซีมหน่วยเหลืองแล้วนะครับ พี่น้องมาในกสิซีมหน่วยสีแดงๆอืม อืม โอ้หวานหวานครับพี่น้องครับ